สวัสดีค่ะ วันนี้จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องคำสรรพนามค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณเพจภาษาไทยง่ายๆบายครูหนงนะคะ ที่ทำสื่อภาษาไทยออกมา แล้วก็คุณครูก็ไปหยิบยืมมาสอนนักเรียนค่ะ วันนี้มาเรียนรู้กันเรื่องคำสรรพนามค่ะ คำสรรพนามหมายถึงคำที่ใช้แทนคำนามที่กล่าวถึงมาแล้วเพื่อจะได้ไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำอีก เช่นคำว่าฉันเรา ดิฉันกระผมกู คำว่ากูอาจจะไม่ไพเราะนะคะ คุณท่าน ใต้เท้า เขามัน สิ่งใด ผู้ใด นี่นั่น อะไร ใครบ้าง เป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ ชนิดของคำสรรพนามค่ะ หนึ่งค่ะ บุรุษสรรพนาม สอง ประพันธ์สรรพนาม สาม วิภาคสรรพนาม สี่ อนิยมสรรพนาม ห้า นิยมสรรพนาม หก ปฤจฉาสรรพนามค่ะ บุรุษสรรพนาม เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ที่กล่าวถึง แบ่งได้เป็นสามชนิดด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง บุรุษสรรพนามที่หนึ่ง ใช้แทนตัวผู้พูดค่ะ เช่น ผม ฉัน ดิฉัน กระผม ข้าพเจ้า กู เรา ข้าพระพุทธเจ้า คำว่ากูอาจจะไม่ไพเราะสักนิดนึงนะคะ ต่อไปสรรพนามบุรุษที่สองค่ะ ก็คือใช้แทนผู้ฟัง หรือผู้ที่เราพูดด้วย เช่น คุณ เธอ ใต้เท้า ท่าน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระคุณเจ้า ต่อไปบุรุษสรรพนามที่สามค่ะ ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง เช่น เขา มัน ท่าน พระองค์ค่ะ ต่อไป คำประพันธ์สรรพนามเป็นสรรพนามที่ใช้เชื่อมประโยค ทำหน้าที่แทนคำนาม หรือนามที่อยู่ข้างหน้าจะยังทำหน้าที่เชื่อมประโยคโดยให้ประโยคสองประโยคมีความเชื่อมกันได้แก่ คำว่าผู้ ที่ ซึ่ง อัน ตัวอย่างเช่น ผู้หญิงที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เป็นย่าของผม คำว่าที่ค่ะ ต่อไป ไม้บรรทัดอันวางอยู่นั้นเป็นของเธอ คำว่าอันค่ะ ต่อไปค่ะ วิภาคสรรพนาม วิภาคสรรพนามเป็นสรรพนามบอกคำชี้ซ้ำที่ใช้แทนนาม หรือสรรพนามที่แยกตัวเป็นส่วนๆ หรือเป็นคน หรือพวกได้แก่บ้างต่างกัน เช่น นักกีฬาต่างดีใจที่ได้รับชัยชนะ คำว่าต่างค่ะ นักเรียนบ้างร้องเพลงบ้างก็เต้น คำว่าบ้างค่ะ ต่อไปอนิยมสรรพนาม อนิยมสรรพนามคือสรรพนามใช้แทนนามบอกความไม่ชี้เฉพาะที่แน่นอนลงไปได้แก่คำว่าอะไรใครไหนผู้ใด บางครั้งก็เป็นคำซ้ำๆเช่นใครใคร อะไรอะไรไหนไหน ใครจะมานั่งรอได้ทั้งวันคำว่าใครค่ะ ผู้ใดทำดีเราก็อยากคบค้าสมาคมด้วยคำว่าผู้ใดค่ะ ต่อไปนิยมสรรพนาม คือสรรพนามที่ใช้แทนนามที่ชี้เฉพาะจงหรือบอกคำกำหนดความให้ผู้พูดกับผู้ฟังเข้าใจกันได้แก่คำว่านี่นั่นโน่น นี่เป็นกระเป๋าที่ฉันชอบคำว่านี่ค่ะ โน่นเป็นเทือกเขาภูพานคำว่าโน่นค่ะ ต่อไป ปฤชาสรรพนาม ปฤชาสรรพนามเป็นสรรพนามที่ใช้ถามที่ใช้แทนนามที่มีเนื้อความ เป็นคำถามเช่นใครอะไรผู้ใดไหน ปฤชาสรรพนามต่างกับอนิยนาม อนิยสรรพนามก็คืออนิยสรรพนามใช้ในประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธ แต่ปฤชาสรรพนามใช้ในประโยคคำถามเช่น อะไรอยู่ใต้โต๊ะ เธอจะเดินไปที่ไหน อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันบ้างค่ะ บุรุษสรรพนามนักเรียนคิดว่าคู่กับอะไรเอ่ย ประพันธ์สรรพนามคู่กับอะไรคะ วิภาคสรรพนาม อนิยมสรรพนาม นิยมสรรพนาม ปุจฉาสรรพนาม ติ๊กตัก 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 ได้ไหมเอ่ย เฉลยค่ะ นี่ค่ะ ถูกกี่ข้อกันเอ่ย นักเรียนฝึกทำบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้เก่งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ